บอกเลยว่าแค่มีเจ้าตัวนี้ก็คือไปประเทศไหนก็ได้แล้วคุยกับใครก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าจะไม่รู้เรื่องไม่เก่งภาษาไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเรามีเครื่องแปลภาษา เอ ไอ ตัวนี้มาแล้ว มันคือเครื่องแปลภาษาแบบเรียลไทม์ที่เราสามารถแปลภาษาได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบแปด ภาษา และสามารถที่จะแปลภาษาได้แบบไม่ใช้เน็ตด้วยนะ แต่อาจจะได้ไม่ครบ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ภาษา แต่บอกเลยว่าโคตรจะง่ายทุกคนแค่เราเปิดเครื่องมานะคะ เรากดเปิดเครื่องตรงนี้มันก็คือการเปิดเครื่อง แล้วเขาก็มีเมนูที่ใช้งานง่ายมากทุกคนซิมจะชอบมากก็คือเป็นการแปลแบบเรียลไทม์ทุกคนก็คือเราสามารถเอาไปคุยกับต่างชาติได้เลย เช่นสมมติว่าเราจะไปคุยกับคงจริงนะคะ คงจริง มันจะมีเป็นสองฝั่ง ซึ่งเราสามารถใช้งานตรงนี้ได้เลยนะ มันก็จะง่ายมากๆทุกคน ฝั่งที่ซิมตั้งเป็นภาษาไทยนะคะ ก็จะใช้เป็นปุ่มสีแดงก็คือเป็นปุ่มข้างบนตรงนี้ ส่วนฝั่งที่เป็นภาษาจีนก็จะเป็นสีฟ้าตรงนี้นะคะ ใช้งานง่ายมากๆทุกคนดูนะ ซิมจะกดสีแดงปุ๊บแล้วซิมก็จะพูดใช่ปะสวัสดีค่ะ เพิ่งมาที่จีนนี่ครั้งแรก
你好，我是第一次来中国。
เห็นป้าทุกคนมันชัดอย่างนี้เลย ช่วยแนะนำร้านอาหารที่เด็ดๆอยู่ที่จีนให้ฉันหน่อยได้ไหม
你能给我推荐一些中国很棒的餐厅吗？
อ๋อ แล้วเราจะเปลี่ยนภาษาจากภาษาฝั่งนี้เป็นอันนี้เราจะพูดฝั่งไหนก็คือได้แล้วถ้าเกิดสมมติว่าอีกฝั่งนึงอยากจะตอบเราล่ะ เราก็กดสีฟ้าให้เขาพูดนีห่าว
สวัสดีค่ะ
เห็นป้าทีนี้ล่ะเราสามารถที่จะไปเที่ยวได้แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาก็จะฮิตกันแบบว่าเฮ้ยไปเที่ยวต่างประเทศแต่ว่าพูดภาษาไม่เป็นทำยังไงดีเราก็สามารถเอานี้สื่อสารได้ไม่ต้องกลัวแล้วว่าไม่ได้ภาษาเนี่ยเดี๋ยวเราจะแบบอุ้ยทำไงดีทำไงดีไม่ได้ภาษานี่เลยจ้ามีเครื่องนี้ก็คือเลิศแล้วคือแปลภาษาได้ตรงแบบ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยทุกคน แล้วเขายังสามารถที่จะแปลภาษาด้วยภาพได้ด้วยนะทุกคนเราสามารถที่จะถ่ายแล้วก็แปลภาษาด้วยภาพได้ด้วย แล้วเขามีโหมดเยอะมากเขามีถึงสองหน้าให้เราอย่างนี้เลยคือเราสามารถเลือกใช้ได้เยอะมากๆทุกคนเขาก็จะมาให้เราเป็นกล่องมาแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเปิดออกมาเนี่ยเขาก็จะมีสาย ยู เอส บี to Type C มาให้นะคะ แล้วก็มีคู่มือมาให้ด้วยแบบหนาตึกแบบนี้เลยทุกคน ใครที่สนใจนะคะก็สามารถกดตะกร้าได้เลย สิบแปด เก้าไว้ให้แล้วกดตะกร้าจากคลิปซิมนะคะ ได้ของแท้แน่นอนส่งตรงจากบริษัทเลยค่ะ